สวัสดีครับ วันนี้มาพบกัน <laughs> มาพบกันนะครับ วันนี้จะมาตั้งคำถามว่าอะไรแพงที่สุด หรืออะไรมีค่าที่สุด หลายๆ คนอาจจะบอกว่าของที่มีค่าที่สุดหรือว่าแพงที่สุดนะก็คือเพชรนิลจินดาสิอาจารย์ บางคนอาจจะบอกว่า มีค่ามากที่สุดอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ของศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ ของขลัง หรือว่าอัญมณีที่เก็บสะสมไว้ หรือว่าเป็นมรดกตกทอด บางคนอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นเหล็กไหลก็ได้ <laughs> นะ จริงๆแล้ว สิ่งที่มีค่าที่สุดหรือว่าแพงที่สุดนั้น เราลืมนึกนะครับ สิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดก็คือชีวิตเรานั่นแหละ เพราะการที่พวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดแล้ว นะแต่ว่าคนนั้นน่ะกลับมองไม่ถึง มองไม่ออก มองไม่ทะลุ มองไม่เข้าใจ ไปกระเสือกกระสนทุรนทุรายดิ้นรนจริงๆแล้วการรักษาร่างกาย การรักษาชีวิตจิตใจ การรักษาให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยเราละเลย เราไม่ได้ใส่ใจมันเลย จริงๆมันคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในบรรดาเพชรนิลจินดา ในบรรดาทรัพย์สินเงินทอง ในบรรดาข้าวของทั้งหลายทั้งปวงของเราเนี่ย เพราะถ้าเราไม่มีชีวิต เราจะไม่มีทางที่จะไปหาสิ่งเหล่านั้นได้เลย ถ้าเราสุขภาพร่างกายไม่ดี เราก็หาสิ่งนั้นไม่ได้ เราก็รักษาสิ่งนั้นไม่ได้ ครองสิ่งนั้นไม่ได้ หรือถ้าเรา ทุพพลภาพเราก็ไม่สามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้ หาสิ่งนั้นได้อย่างดี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น คนเราละเลยคำว่าชีวิต ของตัวเองไป ลืมนึกถึง นึกแต่ภายนอกแต่ภายในเราไม่ได้นึกเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะบอกเราวันนี้นะครับว่ารักชีวิตเถอะ การที่เราจะเกิด มาเป็นมนุษย์ได้เนี่ย เราต้องสร้างคุณงามความดี เราต้องมีบุญกุศล เราต้องมีบุญบารมี ขนาดเทวดาแท้ๆเขายังอยากได้มาเป็นมนุษย์เลย ชาติหน้าถ้ามีเขาก็ปรารถนาที่จะมาเป็นมนุษย์ เพื่อว่าจะได้บำเพ็ญภาวนา ได้ ให้ทานได้ แต่พวกเทวดาทั้งหลายเขาให้ทานไม่ได้เหมือนมนุษย์ เขารักษาศีลได้ แต่เขาให้ทานไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในฐานะที่พวกเราได้มีโอกาสได้มีบุญบารมี ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง จะชั่วจะดีก็อยู่ที่มนุษย์ จะเป็นพระอรหันต์จะบรรลุนิพพาน จะบรรลุมรรคผลอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่มนุษย์นะครับ เพราะสูงสุดอยู่ที่มนุษย์ ประเสริฐที่สุดก็คือมนุษย์ ครับ สวัสดีครับ